เจ๊พี่น้องสุขุสุขคนสบายดีขึ้นว่าจ้าคอยก็สบายดีอยู่คอยมารีดผ้าให้พวกเจ้าเบิ่งอีกแล้วมื้อนี้ <laughs> นั่นพ่อจ้าไปเที่ยวมาแหมไปเที่ยวมามาซักผ้ากองโจะกองโจดงึดหลายพี่น้องเอ้ย มาซอยข่อยรีดผ้านะจ้ะมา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  สิรีดผ้าเนี่ย มีหยังเฮ็ดมารีดผ้าให้ตะกันเบิ่งนะจ้ะเนาะ <laughs> งึดหลาย กินข้าวอิ่มแล้วกินข้าวอิ่มว่าหันก็เลยขึ้นมารีดผ้านี่ สบายดีกันสุขุสุขคนนะจ๊ะเนาะข่อยก็สบายดีอยู่จ้ะ พวกเจ้ากินได้หยังกินเที่ยง ข่อยได้ตำบักฮุง <laughs> เขาตำบักฮุงพี่น้องตำหนึ่งตำบักฮุงย่ำไหนก็ได้ ตำตั้งแต่บักฮุง <laughs> ไม่ได้เฮ็ดคลิปกินโปรดให้พวกเจ้าเบิ่งดอกมื้อนี้ <laughs> มันเฮ็ดหลายอย่างหลายแนวมันฟ้าวไหมจ้าพี่น้องมันฟ้าว เดี๋ยวก็อันนั้นเดี๋ยวก็อันนี้เดี๋ยวก็อันนี้เดี๋ยวก็อันนั้นก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปกินให้พวกเจ้าเบิ่งกินข้าวฟ้าวกินข้าวแล้วก็มารีดผ้านี่แหละจ้า หนาวบ่ หนาวบ่อยู่ทั้งพวกเจ้าอยู่ทั้งเว้นหนาวหนาวจ้ะ มื้อนี้เปลี่ยนมุมรีดผ้ามื้อนี้ ยายชมพู่เปลี่ยนมุม กินหอยหลายโพดมันก็เลยตอดคือหอยนะจ๊ะเนาะง่ายมองปั้นกบอรดเพิ่นว่าเห็นบ่ <laughs> สมัยก่อนเป็นเด็กน้อยกินกบหลาย แม่นบ่จ้ะพวกเจ้ากินมักกินกบคือข่อยบ่ กินกบกินเขียดกินอึ่งสินะ พอใหญ่มาแล้วบ่ได้กินดอกจ้ะ บ่ อันนี้เสียน้องเต้นไทยดอกนี่ เสียน้องเต้นไทยสิตัวใหญ่กว่าของข่อย เห็นชัดป่ะจ้ะ เอากล้องตั้งไว้ไกลเติบ เพราะว่าอย่างว่าจังสิได้เห็นความสวยความงามไปชัดไงเห็นหัวจะลดเท้าเห็นมองหันมองหนีมาจ้ะ <laughs> นั่นบ่ กล้องตั้งไว้ไกลๆแน่ได้เห็นหมดนะจ๊ะเนาะ นี่เห็นไหมมันเป็นกาแบบนี้เอาผ้าเช็ดหน้าห้องนะจ๊ะนะเวลารีดผ้า อันกาวพลาสติกที่มันติดผ้าห้องแม่มันจะคงบ่ได้ลอกมันจะบ่ติดเตารีด เนี่ย เฮ็ดคือข่อยเนี่ย เห็นบ่ เฮ็ดคือข่อยเนี่ยพี่น้องสูตรข่อยคือว่าแหละสูตรข่อยสูตรข่อย มาจะกล่าวบทไปพุ่นแล้วพี่น้อง <laughs> แม่นว่าจ้ะ ไม่ได้สิรีดผ้าได้สิบ่ค่อยเว้าเด้มื้อนี้ <laughs> หมาน้อยข่อยคือเมียบมิดซีรีแต่เนาะหมาน้อยข่อยนี่ เดี๋ยวเปิดไฟเร่งไฟจักหน่อยก่อน หมาน้อยข่อยก็บ่สบาย หมอวางไหนฮู้บ่หมอว่าสิน่าจะอยู่ได้ประมาณจัก2 ปีอยู่ซั่นโอ้ย หมอก็ได้ ว่าสิน่าบ่สบายไหมจ้า สิน่าเป็นโรคไตเป็นโรคหัวใจ ฟันผุ ฟันผุหมดปากเลย นิดหลาย เข้าพรรษาแล้วเนาะจ้ะเนาะเข้าพรรษาละบ้านเฮาเนาะ เข้าพรรษาแล้ว บุญเอาทานเพียนั่นเด้อจ้าเด้อ มื้อนั้นน่ะมื้อเข้าพรรษา มื้อเข้าพรรษา ไปอั่น เที่ยวหาวัดไทยอยู่อั่นคำล่ะที่คำล่ะที่พุทธขอยไปเที่ยวไหมอาจจะไปทำบุญเข้าพรรษาละจ้ะ บ่พอวัดไทยพี่น้อง เดี๋ยวเอานี่วางก่อน บ่พอวัดไทยพี่น้องเอ้ย พ่อตั้งแต่อันที่อัน เพิ่นกำลังสร้าง เพิ่นสร้างบ่ทันแล้วเข้าไปบ่ได้เพิ่นบ่ให้เข้า เห็นบ่ เพิ่นเข้าไปของมันสิตกใส่หัวแตกเอาเพิ่นเลยบ่ให้เข้าแม่จ้า เพิ่นเขียนป้ายติดได้ห้ามเข้า คนภายนอกห้ามเข้าเพิ่นว่า staff only ว่าซั่นว่าแล้วแต่เธอสำหรับบ่ได้เข้าด้วย ก็เลยบ่ได้ไปทำบุญจ้ะพี่น้องเอ้ย มาฮอดบ้านก็ยังบ่ทันได้ไปวัดอยู่วัดก็อยู่ใกล้ๆบ้านอยู่วัดไทยนะ ยุ่งยากบ่ได้ไปวัด เดี๋ยวมื้อใดว่างๆดีๆก็สิได้ไปวัดนะจ๊ะเนาะ ไปวัดไปทำบุญ ไปไหว้พระไหว้เจ้าบ่ ทำบุญทำทาน เห็นบ่ประเพณีไทยเขาเนาะ เสียน้องจังไทยนี่รีดง่ายง่ายเสีย บ่รีดยากหรอกจ้าข่อยมักรีดเสื้อผ้า เบิ่งซองคือข่อยรีดง่ายบ่เพราะหยังเพราะมันรีดง่ายไง รีดบ่ยากข่อยมักรีดเสื้อผ้าพี่น้อง โอ้ยเป็นกีบนี่บาทได้เด้อ เห็นบ่ เสื้อผ้า สาววาริน วันนี้ต้องกิน น้ำตา เพราะหนุ่มอุบลไม่มา หนุ่มหนองคายก็เลยอกหัก เขาจากไปแล้ว จากไปไม่หวนกลับมา จากไป มิดชิลีปานปอยเอียนลงตม บ่จ้ะ เขียดอีโม อันนี้เพลงยายชมพู่แต่งเอาได้นี่เขียดขาคำกะแสบเด้อ ไผ บ่กินก็หอกินเบิง แล้วกะสิฮู้ว่ามันแซ่บ นะจ๊ะ ไผบ่กินก็ลองกินเบิง แล้วกะสิฮู้ว่ามันแซ่บ <laughs> แม่นบ่จ๊ะ ยายชมพู่ร้องเพลงกล่อมแฟนคลับ ไม่หยังว่าหรอกจ้ารีดผ้าพวกเจ้าเบิ่งซื่อ <laughs> ฮักกันแพงกันคิดฮอดกันเนาะจ้ะเนาะมันรีดผ้าให้กันเบิ่งงึดล่ะ แฟนคลับว่าให้ออนสดให้ไลฟ์สดให้สตรีมสดในยายซั่นก็อยากเฮ็ดอยู่จ้าเพราะหยังว่ามันเฮ็ดบ่ได้เพราะเน็ตมันกากคันเฮ็ดแล้วบัดนี้มันเน็ตสะดุดไหมจ้ะเน็ตมันสะดุดเน็ตสะดุดอะบัดนี้พวกเจ้าก็เบิ่งบ่ม่วนเด้บัดนี้แม่นบ่จ้ะเห็นความงามของยายชมพู่บ่ชัดแม่นบ่ก็เลยบ่อยากเฮ็ด อย่าเครียดให้ข่อยเด้อจ้ะฮักข่อยไว้คือว่าน่ะ ฮักข่อยไว้เด้อจ้ะเด้อ รักน้อยๆแต่ขอให้นานๆ ไม่ต้องฮักหลายก็ได้จ้ะฮักแค่ขี้เล็บพวกเจ้านี่ก็ได้ แค่ฮักแค่1%ก็ได้จ้ะ แต่ว่าขอให้นานๆนะจ๊ะเนาะ รักน้อยๆแต่ขอให้นานๆค่ะ มารีดผ้าซอยข่อยแน่ๆพวกเจ้า ใครก็นั่งเบิ่งซื่อๆเนาะจ้ะเนาะมารีดผ้าซอยกันนี่มา นี่เสียนักเรียนน้องแตงไทยดอกนี่ รีดแล้วแล้วข่อยก็เอาใส่กับวางไว้เก้าอี้นะจ๊ะแล้วข่อยก็เอาไม้แขวนผ้าเทียรุ่นแฟนคลับว่า บ่เคยเห็นไผรีดผ้าคือเจ้าเลยยายว่าซั่นว่า รีดผ้าแล้วเอากองไว้ว่าซั่นบ่ใส่ไม้แขวนเสียว่าซั่น ว่ามันขี้คร้านบ่ใส่ไม้แขวนเสียเดี๋ยวก็ลุกเดี๋ยวก็นั่งเดี๋ยวก็นั่งเดี๋ยวก็ลุกอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะไม้ใส่ไม้แขวนเสียเนาะจ้ะ เอามันจังซี่ล่ะเนาะจ้ะเนาะนี่เห็นบ่ นี่เห็นบ่ บ่ยากพี่น้องมันบ่ยับดอกจ้า มันบ่ยับดอกเสียข่อยโลด รีไฟก่อน แต่บ่รีมันสิไหม้ผ้า นี่เห็นบ่ คันเฮารีดผ้าหนาๆนี่เฮาก็เปิดไฟแห้งได้แต่ว่าคันเป็นผ้าบางๆที่จริงเสื้อผืนนี้บ่ต้องรีดก็ได้เด้จ้ะ บ่ต้องรีดก็บ่เป็นหยังนี่มันบ่ยับแหมมันเป็นผ้าข้อยก็บอกบ่ถึงมันเป็นผ้าจังไดบ่ฮู้นี่เป็นผ้าแบบนี้ เนี่ย คล้ายๆผ้ามันๆแหมจ้ะ แต่ว่าข่อยมักรีด รีดหมด สมัยก่อนข่อยฮอดรีดกางเกงในตัวอีหลีพี่น้อง รีดฮอดกางเกงในพุ่น เอานี่บ่ได้เว้าเล่นเด้กางเกงในที่มันเป็นผ้าบ่แม่นที่มันเป็นนั่น เป็นผ้ามื่นจังซี่ได้เป็นผ้าที่กางเกงในที่มันเป็นผ้าแหมจ้ะรีดหมดนี่ล่ะ รีดจนย่าน เห็นบ่ รีดจนย่าน วันนี้น้องจังไทยว่าบ่ต้องรีดหรอกแม่มันย่านว่าซั่นว่ามันย่านเร็วว่าซั่น ข่อยมักรีดแหมจ้ะงึดหลาย พ่อใหญ่ก็ว่าบ่ต้องรีดดอกเฒ่ากางเกงในซั่นว่า ชุดนอนนี่พ่อใหญ่ก็บ่อยากให้รีดเด้พ่อใหญ่บอกว่าเปลืองพลังงานเจ้าว่าซั่น น้องไทยก็บ่อยากให้รีดเด้ชุดนอนเจ้าของรีด คันรีดแล้วมันใส่สบายพี่น้องมันเนื้อผ้าบ่แข็งคันเฮารีดเอาไว้โทรศัพท์ เดี๋ยวเราขอรับโทรศัพท์ก่อนนะจ๊ะแล้วแป๊บนึง มาแล้วจ้ะมาแล้ว <laughs> หมอหมาโทรมาว่างั้น หมอหมาโทรมาพี่น้อง มันเป็นหมอหมาหมอเป็นหมาเด้หมอซีน่าไหมหมอซีน่าเนี่ยขนาดซีน่ายังมีหมอประจำตัวได้ซีน่าหงึดไหล <laughs> โทรมาหาซีน่าโทรมาหาซีน่าว่าซั่นโทรมาสิบอกกับพ่อใหญ่ไง <laughs> ที่อยากหัว ขนาดหมาก็ยังมีหมอประจำตัวพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาอั่น โทรมาบอกเรียงซีน่าซื่อๆดอกจ้ะ หมอ โทรมาซีน่าอาการเป็นจังไดเฮ็ดจังไดกับซีน่าดีนะ <laughs> เห็นบ่ สิได้พาซีน่าไปหาหมออีกเด้อบัดนี้ พี่น้องเอ้ย หมาก็บ่สบาย <laughs> วันนี้พาไปหาหมอที่บ่เป็นวันก่อน พาไปหาหมอ <laughs> เสียไป1,000 กว่าบาท เอาเบิ่งเสียน้องไทยก็จะเสียน้องไทยมาดิ เสียไป1,000 กว่าบาทพี่น้องไปตรวจพาหมาหน่อยไปตรวจ <laughs> เสียไป1,000 กว่าบาทไหมพันกว่าดอลลาร์ เบิ่งพันกว่าบาทเฮาเด้1,000 กว่าดอลลาร์ ตรวจเลือดตรวจสุอย่างสุแนวจ้ะก็เลยฮู้ว่าที่นานเป็นหลายโรค ที่นานเป็นหลายโรคเด้พี่น้อง เงืดหลายว่าเป็นโรคเดียวเด้เป็นโรคหัวใจเป็นโรคไตแล้วก็เป็นโรคอหย่างก็ที่กินน้ำหลายๆแหมที่แล้วก็กินน้ำเกี่ยวกับกินน้ำเขาเอิ้นอีหยังก็ โรคไตแหละเนาะอันว่า นี่ล่ะ แต่เหลือตูน ฟันผุอีกต่างหากสินานั่น ได้พาสินาไปหาหมออีกแล้ว บ่ได้ยินเสียงมันเห่าได้เห็นบ่ เทียมสีเห่ามันสีเห่า แฟนคลับบ้านยายจะด่าตาสินาหลายอีสินาเฮาย่ำใดก็บอกตาสินาให้เศร้าเว้าว่าซั่นบ่ได้ด่าสินาดอกจ้าฮักสินาคือหยังนี่ <laughs> บอกน้ำสินาบอกจังซั่นจ้าแล้วบอกให้ตาสินาเศร้าเว้า <laughs> บ่ได้ให้สินาดอกจ้า <laughs> บอกกับสินาเว้าแบบนี้ <laughs> ฮักคือหยังนี่จ้าฮักสินา ตื่นมายามมื้อเช้าก็เกลียเข่าเกลียเข่าแล้วก็เก็บขี้หมา <laughs> เห็นบ่ขนาดขี้หมาก็ได้เก็บได้พี่น้องหมาฝรั่งเนี่ยบ่คือหมาเมืองไทยเฮาเด้หมาเมืองไทยเฮาขี่ไปหม้องใดก็ขี่ได้เห็นบ่หมาฝรั่งนี่เพิ่นเลี้ยงเพิ่นเอาให้เข้ามาในบ้านให้เวลามองฮู้จักคันหมาฝรั่งเนาะเพิ่นเอาเข้ามาในบ้านบ่แต่เวลามันปวดขี้ปวดเยี่ยวมันแล่นออกไปข้างนอกพุ่นเด้มันบ่ได้ขี้ในบ้านบ่ได้เยี่ยวในบ้านเด้จ้ะ <laughs> ผู้ใดมีหมาก็สิฮู้ดอกเพิ่นผู้ใดอั่น เอาหมาเขาไว้ในบ้านนะจ๊ะเนาะเพราะว่าเพิ่นหัดให้ไงหัดว่าเออคันปวดขี้ปวดเยี่ยวอยู่หม้องหันเด้อหม้องหันเด้อหม้องขี้หม้องเยี่ยวเจ้านะบ่ <laughs> เพิ่นสิหัดให้ดอกจ้ะ เพิ่นก็บ่เป็นไผดอกจ้ะพ่อใหญ่ <laughs> เห็นบ่พ่อใหญ่เพิ่นก็หัดให้มันไงหัดให้มันแต่น้อยๆว่าเพราะว่าพ่อใหญ่เอามันมาเลี้ยงนั่นจ้ะ ออกใหม่ๆได้ประมาณเดือนหนึ่งแหมไปซื้อเอา ออกมาได้ประมาณเดือนหนึ่งอะไปซื้อเอาซื้อนี่ตัวละหมื่นกว่าบาท เห็นบ่แพงพี่น้องมือแพงหมากำลังพันนี่เป็นหมื่นกว่าดอลลาร์ก็มี อีหลีพี่น้องบ่ได้เว้าเล่นพวกที่เพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นฮู้ดอกหมาแพงพี่น้อง หมาแพงเลยพี่น้องสิบอกให้บ่คือหมาเมืองไทยเฮาเด้ หมาอยู่เมืองไทยเฮาเป็นบางพันธุ์พันธุ์ดีเพิ่นก็แพงคือกันเนาะจานบ่ เพิ่นก็แพงเพิ่นก็บ่แพงหรอกแต่เพิ่นขายให้อยู่ แต่ว่าเพิ่นขายราคาเงินหลาย <laughs> เว้าตลกอีกแล้วยายชมพู่ อีหลีเด้อจ้า แล้วนายสิซื้อข้าวให้มันกินนายสิเลี้ยงเกียร์มันอีกนายสิพามันไปฉีดวัคซีนนายพาไปตรวจร่างกายอีกเอ้ย พี่น้องเอ้ยเลี้ยงหมานี่ มันละโอ้เสียเงินหลายพี่น้อง อีหลีได้พี่น้อง เลี้ยงหมานี่แต่ว่ามันก็ฮู้ไงเลี้ยงหมามันฮู้คุณได้เลี้ยงหมานี่เลี้ยงหมามันฮู้คุณได้พี่น้อง มันฮู้คุณคือหยังมันฮู้จักเจ้าของคือหยังนี่เลี้ยงหมา เลี้ยงมันไว้โลดหมาน่ะเห็นบ่ หมอแห่งว่าชีน่าสิอยู่ได้ประมาณ2 ปีว่าซั่นปีหนึ่งหรือ2 ปีว่าซั่นหมาเอิ้นหมาว่าซั่นหมาว่าซั่นหมอว่าบ่แม่นหมา <laughs> อีหลีพี่น้องโอ้ยตายตายซีน่าข่อยวันนี้พ่อใหญ่บ้านพ่อใหญ่บอกกับข่อยว่าโอ้ยคันซีน่าตายนี่ คันซีน่าตายนี่ข่อยคือสิบ่เอาอีหมาอีกดอกว่าซั่นว่าพ่อใหญ่ว่า ข่อยเลี้ยงโตนมันข่อยบ่อยากให้มันตายว่าซั่นว่าเลี้ยงมาแล้วมันก็ตายตะกี้มีสามโตได้จะตายไปสองตัวเฒ่าตาย เฒ่าตายตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง17 17ตัวหนึ่ง17ปีตาย ตัวที่สอง16ปีตายบัดนี้ซีน่านี่ซีน่าตอนนี้12ปี บัดนี้หมอว่าอีก2ปีก็ตายว่าซั่นอีกดีบ่ดีปีหนึ่งหรือ2ปีน่ะหมอบอกมาเลยได้จ้าเงิดหลาย หมอก็ได้ซึ่งมันเพิ่นฮู้คัก <laughs> หมอก็ได้ แล้วเพิ่นตรวจร่างกายมันมื้อวันก่อนน่ะนะนี่เพิ่นบอกเลยว่าซีน่านี่สิอยู่ได้อยู่ประมาณอยู่ดอก ปีหนึ่งหรือ2ปีคัน lucky นี่ก็ประมาณ2ปีเพิ่นว่า ถ้าว่า lucky ก็ ปีหนึ่งเนี่ยเพิ่นว่าซี่ไหม เงึดหลายเลโตน นั่นล่ะ อันนี้เพิ่น พ่อใหญ่ก็เลยบอกโอ้บ่อยากเลี้ยงแล้วล่ะหมาว่าซั่นว่า เลี้ยงมามันก็ตายแต่มันเฒ่าตายหมานั่นมันบ่ได้ฆ่าบ่ได้แกล้งมันบ่ได้ตายยังไงมันตายเฒ่าเฒ่าตาย มันไม่ได้ตายยังหมายถึงว่า not old not dead very young She dead old dead old dead sick get sick and then she dead She pass away มันบ่จ้ะ <laughs> dead pass away ก็คือตายแหละจ้ะ สูญหายตายจากคือว่าเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เห็นบ่ พ่อใหญ่เลยว่าคันซีน่าไปนี่ก็คือสิบ่เอามาเลี้ยงอีกดอกแม่นบ่แล้วอีกอย่างหนึ่งเฮาเลี้ยงหมานี่ทั้งพี่ฝรั่งเขาเลี้ยงหมาเขาสิเอาหมาไว้ในบ้านในยามมื้อคืนยามเว็นก็เอาไว้ในบ้านคือกันผู้ลางคนแต่บ้าน ยามเว็นข่อยบ่ค่อยเอาไว้ในบ้านโดนๆจังเอาเข้ามาในบ้านบ่ ว่าเอาเข้ามาในบ้านเที่ยหนึ่ง บ่ค่อยเอาเข้ามาในบ้านดอกจ้ะยามมื้อเว็นน่ะ เพราะว่าขนมันแหมข่อยบ่มักให้ขนมัน โลนอยู่ในบ้านในหยังเพราะว่าบ้านเฮาทำความสะอาดบัดนี้หมาขนมันอยู่ในบ้านมันก็บ่ดีมันเฮ็ดให้ภูมิแพ้ พวกเจ้าเชื่อข่อยเด้อเป็นภูมิแพ้พี่น้อง พวกเจ้าว่าบ่เป็นภูมิแพ้ ที่ว่าให้มันอยู่ข้างนอกก็บ่แม่นว่าบ่ฮักบ่ได้ฮักนั่นจ้ะแต่ว่าเฮาก็ฮักตัวเฮานำแม่นบ่ล่ะเฮาก็ฮักตัวเฮานำ เพราะว่าเฮาเป็นภูมิแพ้แม่จ้ะ ข่อยนี่คันได้แบบว่าขี้ฝุ่นขี้หยังแน่ข่อยก็จามหมดเลยพี่น้องคันเป็นขี้ฝุ่นขี้หยังแน่นี่เป็นขี้ฝุ่นเป็นขนหยังนี่จามฮัดชี่ฮัดชี่มันเป็นภูมิแพ้พี่น้อง มันก็เลยเอาหมาเข้ามาในบ้านโดนบ่ได้ เข้ามาได้อยู่หังเข้ามาแบบ ซุมื้อบ่ได้แม่จ้าซุมื้อลางเที่ยพี่น้องว่าซั่นลางเที่ยพ่อใหญ่เพิ่นก็เอาเข้าไปอยู่ห้องคอมนำเพิ่นเพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นบ่เป็นภูมิแพ้ไงก็ไปนอนในห้องคอมนำเพิ่น ยังข่อยนี่ข่อยไปกอดหมาบ่ได้เด้พี่น้องข่อยเป็นภูมิแพ้คันเลยเด้พี่น้องคันพร้อม คันไปกอดหมาไปอุ้มหมาสิเป็นตุ่มแดงขึ้นมานำแขนข่อยเลยอีหลีพี่น้อง งึดหลายจักเป็นเพราะซ้ำใดข่อยก็บ่ฮู้คือกันแต่มันก็จามฮัดชื่อฮัดชื่อเลยเด้ จักว่าเป็นเพราะซ้ำใด สิล่ะคนผู้งาม ว่ามาแล้วก็เหลียตนสิน่า จะไปหาหมออีกได้มื้ออื่น สิน่าไปตรวจอีกแล้ว เพิ่นสิให้อันเฮ็ดว่านตอนแรกเพิ่นบอกว่าสิบ่ถอนแขวมันคันถอนแขวมันก็ต้องวางยาสลบแม่นบ่คันวางยาสลบแล้วย้านมันบ่ฟื้น ย้านมันบ่ฟื้นเพราะว่ามันร่างกายอ่อนแอไงมันบ่สบายมันเป็นโรคนั่นแหละจ้ะที่บอกนั่นล่ะเป็นโรคบ่บัดนี้หมอโทรมาอีกสิเอาไปเช็คอีก โทรมาว่าหั่นสิเอาไปเช็คเลยบัดนี้มื้ออื่น ว่ามันสิ แน่นอนที่เช็คอีกนะเช็คร่างกายอีกรอบ ว่ามันสิจั่งใดเพราะว่า เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่อยากปล่อยแขวมันไว้คัน ปล่อยแขวมันไว้โดนๆที่ว่ามันเป็นอัน อิหยังก็ล่ะเป็นอัน ฟันผุไม่จ้ากันปล่อยไว้โดนๆมานี่มันสิซึมซับเข้าไปในกระดูกในเนื้อในหนังเฮ็ดให้เป็นอิหยังบ่ข้อยก็บ่ฮู้บอกบ่ถูก ข้อยก็บ่ฮู้คือกันเพิ่นสิบอกว่าจั่งใด นั่นน่ะหมอเพิ่นบอกมา น่ะเพิ่นก็เลยสิถอนเพิ่นว่าคันถอนแขวออกมันก็สิไข้แน่ว่าแต่ว่านี่มันมีปัญหาตรงที่ว่าคันวางยาสลบมันแล้ว ย้านมันบ่ฟื้นแหม เฒ่ามันบ่สบายแหม มื้ออื่นสิเอาไปอีกเพิ่นสิว่าจั่งใด นี่แหละจ้าเฮาเลี้ยงมันมาแต่น้อยๆเนาะแม่นบ่ เลี้ยงมาแต่น้อยๆก็ฮักมัน แล้วมันฮู้จักความเด้สินะมันฮู้ เวลามันเห่าสิบอกว่าสิน่าเซาเว้าเด้อสิน่าจังซี้มันก็เซาเว้าก็บ่เห่า ฮู้จักความ จักความฮู้จักความสิน่านี่แต่มันฮู้จักความคัก สมชื่อไหม มันน่ารักชื่อมันก็เพราะ เจ้าของก็งาม <laughs> มาแล้ว <laughs> ยอมแต่เจ้าของงามได้ก็ได้ <laughs> เสียนอนอีหล่าเด้นี่ชุดนอนอีหล่า ว่าชุดนอนอีหล่านั่นเมื่อคืนหล่าใส่ชุดนอนเป็นเสื้อแขนยาวเลยจ้ะเป็นว่าเสื้อแขนยาวเป็นกางเกงขายาวเพราะอากาศมันหนาว ตากอยู่ข้างล่างก็มีได้บ่ทันได้แห้ง แดดออกแซ่เดี๋ยวนี้เสร็จแล้วไปเอาข้างล่างมารีด ตากอยู่ข้างล่างที่พุ่นน่ะอยู่สวนครัวข่อยพุ่นน่ะสวนข้างนอกพุ่น แดดมันออกแซ่อยู่มื้อนี้ฝนบ่ตก เมื่อวานนี่ตกอยู่ มื้อนี้บ่ตก ซักมือหมดได้นี่ ซักมือหมด เก่งบ่ I washing by my hand วะ I washing by my hand. I washing by my hand วะ <laughs> ข่อยซักมือ ข่อยซักเสื้อผ้ามือพี่น้อง Iron เนาะ When the clothes dry, have to iron เห็นปะ When the clothes dry, have to iron เห็นปะ ถ้าเสื้อผ้ามันแห้งแล้วเขาต้องมารีด ต้องมารีด เห็นปะ iron ก็หมายถึงว่ารีดผ้านะจ๊ะ เห็นปะจ๊ะ iron iron บ่แม่นอันนั้นเด้บ่แม่น iron อันอีหยังก็ที่อัน เฮาไป ที่เฮาไปอัน ออริออนบ่เขาเอิ้นบ่จะสมัยก่อนนะเขาจำบ่ได้เอิ้นอย่างที่เขาไป เอาของไปจำนำแหมเขาเอิ้นอีหยังก่อน นั่นล่ะที่เขาไปซื้อของแล้วก็เพิ่นผ่อนเอาแหมเพิ่นเอิ้นอีหยัง บ่แม่นดาวเด้อีกอย่างหนึ่งคือบัตรอีออนบ่ แม่นบ่แม่นบัตรอีออนบ่คันเขาจำบ่ผิดสมัยก่อนสมัยที่เป็น โอ้10กว่าปีมาแล้วเนาะสมัยก่อนเนาะ แม่นบ่จ้ะ บ่แม่นอันนั้นเด้อันนี้ไอออน บ่แม่นบัตรอีออนเด้ <laughs> แม่นบ่จ้ะ รีดบ่ยากเด้ข่อยละมักรีดเสื้อ เห็นเปียกสุดแล้วนี่เสื้อมันหนาเสื้อมันหนา ก็เปิดสุดเลยนี่เห็นบ่ เตารีด บัตรอีออนบ่ <laughs> แต่อยากหัว นี่จะไปหาเป็นหนี้เป็นสินเด้อพี่น้อง เป็นหนี้เป็นสินมีเท่าไหร่เฮาก็ใช้เท่านั้นล่ะจ้ะเห็นบ่ มี10บาทเองก็มี5บาท มี5บาทเองก็มี1บาทเองก็ล่ะ มีสลึงพึงประจบให้ครบบาท มี1บาทฟาดให้เกลี้ยงอย่าให้เหลือบ่ <laughs> แม่นบ่จ้ะ <laughs> เห็นบ่ มีน้อยก็เก็บน้อยมีหลายก็เก็บหลายคือว่าล่ะจ้ะเนาะ กินให้มันพอตัว เห็นบ่กินให้มันพอตัว รีดผ้าเห็นบ่ ผู้ใดสิมารับจ้างนี่ยายชมพู่ไปรีดผ้ามาเด้อจ้ามาเด้อ เขียน inbox มาเด้อยายชมพู่สิไปรับจ้างรีดผ้าให้ ยายชมพู่มักรีดผ้า <laughs> เขียน inbox มาพี่น้อง <laughs> ยายชมพู่สิไปรับจ้างรีดผ้าให้ สุขุสุคน คนไหนยายชมพู่รีดผ้าเก่งและอารมณ์ดีพร้อม รีดผ้างามเรียบ สวยเก๋ ยายชมพู่สวยสวยเก๋ นั่งรีดนั่งโคตรมาดรีดย่างสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เอามันปานนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอามันปานนี่แหละ เอามันคักๆซะ <laughs> มันบ่จ้ะ อันนี้เป็นเตารีดอบไอน้ำเลยจ้ะ นี่มันมีน้ำอยู่นะนี่ มีน้ำอยู่นะนี่ เตารีดมันเป็นเตารีดอบไอน้ำเตารีดไอน้ำ เตารีดไอน้ำ เห็นป่ะเรียบกีบเนี่ยโอ้สุดยอดพวกแกเบิ้งลงนะ <laughs> สุดยอดเลยรีดผ้า เนียบ กันเสียบรีดนี่ยายชมพู่บ่ใส่ <laughs> ว่ามันยิงเลยจ้ะว่ามันหยังว่ามันยิงดอกที่ว่าบ่ใส่นี่เพราะหยังบ่มันแข็งไหมจ้ะมันใส่บ่สบายไหม เขาต้องรีดผ้าแล้วเขาเอามาใส่กันกันเสียผ้าบ่รีดนี่เขาบ่ใส่เลยเลยจ้ะอีหลี เขาต้องรีด มันเป็นจ้าไหนจะไล่มาแล้วตั้งแต่สมัยพระเจ้าสามหำมาแล้วจ้ะเสียผ้าต้องรีด เห็นบ่จ้ะ สมัยแต่ก่อนก็บ่ได้รีดหรอกจ้ะเพราะหยังบ่มันมีเตารีด มันมีเตารีด บัดสมัยที่มันมีเตารีดแล้วกันได้รีดก็โอ้ยใครแน่ จำได้อยู่สมัยเป็นเด็กหน่อยนะเป็นเด็กหน่อยประมาณ 6-7 ขวบนะบ้านของลุง ป้าสะใภ้เพิ่นมีเตารีดเพิ่นเอาถ่านใส่เด้จ้ะเป็นเตารีดแบบนี้แหละแต่ว่ามันสิเปิดแต่เพิ่นเอาถ่านใส่หนักๆเด้ เป็นเหล็กหมดเลยเพิ่นเอาถ่านใส่ไป ถ่านใส่ค่ะเอาใส่หน่อยมันก็ ฮ้อนหน่อยคือว่ากันเอาใส่หลายมันก็ฮ้อนหลายคือว่านั่นบ่นั่นล่ะแบบนั้น แต่ว่าข่อยก็บ่เคยรีดกับเตารีดแบบนั้นจักเที่ย เตารีดสมัยโบราณเนาะจ้ะเนาะ เจ้าเคยเห็นบ่ข่อยเคยเห็นอยู่ แต่ว่าข่อยบ่เคยใส่ เป็นถ่านใส่